สำหรับตังโรงทานเนี่ย เฮายังบ่เปิดเตื้อนะครับ เพราะว่าเฮาถวายแล้ว เฮาก็ต้องเปิดเตื้อ ถ้าว่าเฮาจะกิ๋นวันนี้ เฮาก็ต้องรอก่อนนะครับ รอก่อน คนงานก่อน ก่อน มาทีหลัง เนี่ย อันนี้เฮาก็ขอทำความเข้าใจเจ้าของโรงทานเนอะ เจ้าของโรงทาน เอา เวียนพุทธ เวียนด้านหลังเข้ามา จะไปย้อนศรนะ จะไปย้อนศร ก็ขออนุโมทนาเครื่องเสียง รถทุกคัน น้ำมันทุกหยดนะครับ ที่เฮาได้เอามาช่วยกันในที่นี้นะครับ ในงานของวัดศรีสุขของเฮา
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมเพชรคนเหนือครับ วันนี้ผมมาทำบุญใหญ่นะฮะ ที่วัดศรีส้มสุก บ้านหนองบัวแดง อำเภอเมืองเชียงรายครับ วันนี้เป็นทำบุญถวายซุ้มประตูครับ ยิ่งใหญ่แล้วก็ตระการตา พี่น้องชาวพุทธที่นี่มารวมตัวกันที่นี่เพื่อสร้างวัดแห่งนี้เป็นวัดศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธที่บ้านหนองบัวแดง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ ไปดูกันเลยครับ
ไอ้บุญใจดีนะครับ
ได้นะ ครับ วัดศรีส้มสุขนะฮะ อยู่ในหมู่ที่ 5 นะครับ บ้านหนองบัวแดงนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายครับ ตำบลแม่ข้าวต้มครับ ก็เป็นแหมวัดหนึ่งนะฮะ ที่เป็นวัดที่เก่าแก่โบราณ แล้วก็วัดที่มีความสวยงามมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวพุทธนะครับ บ้านหนองบัวแดง หมู่ที่ 5 นะครับ ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมืองเชียงรายครับ วันนี้พี่น้องชาวพุทธที่นี่นะครับ ได้มารวมตัวกันที่นี่เพื่อมาประกอบบำเพ็ญกุศลครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ ก็คือการทำบุญถวายซุ้มประตูครับ ด้านหน้าครับ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่ผมจะพาท่านไปชมนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับ คณะศรัทธากำลังแห่โคตานนะครับ ปัจจัยเพื่อมาประกอบทำบุญในวันนี้ด้วยนะครับ ก็มีชาวพุทธนะครับ มาร่วมกันจำนวนนักทีเดียวนะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ อสม. กำลังทำหน้าที่เนาะ ครับ ก็วัดศรีส้มสุขนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัวแดงนะครับ หมู่ที่ 5 ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมืองเชียงรายครับ ก็ติดกับถนนสายที่จะจากเชียงรายผ่านแม่ข้าวต้ม หนองบัวแดง แล้วก็จะไปที่ตากข้าวเปลือกครับ อำเภอแม่จันนะฮะ นี่ทะลุไปถึงอำเภอแม่จันนะครับ ด้านหน้าวัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นวัดที่ ใหญ่แล้วก็มีความสวยงามนะฮะ ตอนในขณะนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าวัดนะฮะ ตอนนี้ครัวตาน มันกำลังแห่ครัวตานนะรอบ โบสถ์พระวิหารอยู่นะฮะ ที่วัดนี้ก็คือความสวยงามจะอยู่ที่ โบสถ์และวิหารหลังนี้นะครับ
ห้องศึกษา ครับ นี่ก็ท่านได้หันอยู่นะครับเนาะ ทางวัดเราได้ แปลงลุกได้แปลง เจ้าอาวาสได้มาปฏิสังขรณ์นะครับ ก็เพิ่มก็ดีเนาะทาสี อันนี้ก็ได้รับ อนุเคราะห์สงเคราะห์จากศรัทธา
ครับวัดศรีส้มสุกนี่ก็เป็นวัดที่
ของวัดศรีสุขของเรา ทุกท่านทุกหลังคาเรือน
เก่าแก่นะฮะ พอสมควรนะครับ
นะครับ ทุกท่านทุกหลังคาเรือน
ก็มีการก่อสร้าง
อันนี้เขาก็ได้คือ ได้รับเมตตา
มี
จากศรัทธาของวัดศรีสุขของเรา
วัตถุ ถาวรวัตถุต่างๆนะฮะที่
นะ ผู้จะได้
สร้างขึ้นมานะฮะ
รับก็ดีนะครับ
ก็สวยงามครับจะออกแบบโทนสีส้มนะฮะ
ก็ได้
ก็คือสีส้มซุกในนะครับ
มา เป็นเจ้าภาพ
สำหรับพระวิหารก็เป็นพระวิหารที่
เสมาธรรมจักรนะครับเสมาธรรมจักรอันนี้เขาก็ได้
สวยงามนะฮะ โดยเฉพาะด้านในนี่ด้านในจะเป็นภาพแกะสลักนะครับ
เราตั้งไว้แล้วนะครับ เราตั้งโชว์ที่หน้าประตูมัน
เพราะว่าศาลาพี่น้องชาวบ้านนี่จะมาจาก
จะเป็นสีทอง
บ้านหนองหวายบ้านอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการอู้
อันนี้ก็ เพียงแต่ 500 บาทได้แล้วนะคนใด
ต่างๆก็จะเป็น
ยังไม่ได้จดเอารายหมายเอาชื่อเอาก็จดชื่อไว้
ภาษาของ ชาวเชียงใหม่นะครับ
นะ เอาจดชื่อไว้ก่อน แล้วก็เป็นปัจจัยที่เขาก็เอากันที่หลังนะครับ วันนี้นะ ชุด 60 ไปแล้วนะ ก็ค้างชุดแหม 10 อันนี้ก็ ยังรอท่านอยู่นะครับ ที่อยู่ในบริเวณวัดหนองสีสุขของเรานะ เพราะว่าคนหนุ่มคนสาวคนเล็กคนอ่อน ก็ได้มาร่วมงานด้วยกันในครั้งนี้นะครับ ร่วมงานด้วยกัน ม่วนงันสันเล้า ก็ ใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายได้นะครับ ถ่ายรูปถ่ายได้ เอาเต็มที่นะครับ เอาเต็มที่ เพราะว่าในพระพุทธศาสนาของเฮานี่ มันม่วนมันงัน สุขเมืองคนนะ มีกับฝนกับฟ้าเนาะ สุขเมืองฟ้า มีกับฟ้ากับฝนนะครับ เนี่ยก็ม่วนกั๋นแต๊ๆ นะ ตามแม่บ้านของเฮาก็ตื่นตั้งแต่เจ๊าเลยนะ ตี 4 ละนะ ตี 4 ลุกเข้านึ่งเฝ้าเป่าไฟนะครับ อันนี้ก็ขออนุโมทนาตวยนะ แม่บ้านเฮา ก๋านเดินก๋านนึ่งข้าวก๋านเยียะกิ๋นก๋าเนาะ วันนี้ปล่อยหนุ่มหื้อหน้อย <laughs> วันนี้ปล่อยหนุ่ม เขาบ่ใจ้ว่าปล่อยแก่นะ ปล่อยความหนุ่มไว้นะครับ เอาไปแห่กั๋นเลยนะครับ เอาไปแห่กั๋น ม่วนกั๋นสันเล้า งานของวัดนะครับ งานของวัด เฮาจะเต้นอย่างใด จะกิ๋นอย่างใดได้หมด นำโดยตังป้อหลวงของเฮานะครับ <laughs> ป้อหลวงเลย นามวงศ์
ครับ และนี่ก็เป๋นด้านหน้าพระวิหารนะครับ
ของหมู่ 5
ทางทิศตะวันออกนะฮะ
แล้วก็ตังป้อหลวงอินจันทร์
ผมจะพาท่านไปชมความงามของ
ในหมู่ 12
พระวิหารหลังนี้นะฮะ โดยเฉพาะด้านในนี่จะเป๋นภาพแกะสลักจากไม้สักนะครับ โดยศาลาจากอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
นะครับ ตี้บ่ได้เอ่ยจื้อ บ่ได้เอ่ยนาม
จะเป๋นความโดดเด่นของวัดนี้ก็แล้วกั๋นนะครับ เพราะว่า
ขออภัยด้วยนะ ตังพี่น้อง
ด้านในพระวิหาร
ไตร นำโดย
จะเป๋นศิลปะแบบล้านนา
เนาะ ไอ้แปงนะ ไอ้คำแปงเนาะ ว่าคำแปง คำแปงด้วยนะ ไอ้คำแปง เอาวันนี้ก่อน
นี่คือความสวยงามในด้านในพระวิหารนะครับ จิตรกรรมฝาผนังจะเป๋นภาพแกะสลักจากไม้สักทองนะครับ
ท่านตี้ได้มาเป๋นเจ้าภาพมาถวายตานยังโภชนะอาหารทั้งหลาย ท่านก็ได้มาร่วมงาน ครบสามรอบแล้ว เอาขึ้นไปนะครับ เอาขึ้นไป ต้องปัจจัยเอาขึ้นสู่วิหารเลย ครับเดี๋ยวเจ้าก็จะได้ สวดนะครับ สวดแล้วก็เราก็จะได้ยกถวายทาน ถ้าพร้อมแล้วในวิหาร ก็เราก็จะได้พร้อมทางองค์จารย์ทาง พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ได้มาครบตนครบองค์แล้ว แล้วก็ เราก็จะใช้ยุติในการ ใช้เสียง เพื่อ นะครับแล้วก็เราจะได้ประกอบกรรม ทำพิธีในบนวิหารกันนะถ้ามีอย่างก็ได้บอกได้กล่าวทางคณะกรรมการ โดยนะครับ ก็ขออนุโมทนาโดยนะ ประเด็นนี้นะพระครูก็ได้มาถึง ในบริเวณวัดแล้วนะครับพระครูอมรจักรวิมล เจ้าคณะตำบลเขตหนึ่งแล้วก็มีพระเสถียร อนุตตโร แล้วก็พระประดิษฐ์ประภังกโรแล้วก็ทาง อันนี้ก็มีพระสรันนะครับ ทาง พระเอกพงศ์เนาะหรือว่าตุปีใบ ก็ประเด็นนี้ครบตนครบองค์แล้วนะครับเอาต้นเข้าสู่พระวิหารเลย แล้วก็ถ้าว่าประกอบทำพิธีแล้ว ทางเครื่องเนาะ เครื่องทุกเครื่องก็ ยุติการใช้เสียงก่อนนะครับทางพระสงฆ์ก็จะได้สวดเจริญพุทธมนต์แล้วก็พระเจ้าเตรัตก็ เอาก็จะได้ประกอบกับทำพิธี ก็ขอ อนุโมทนา คุณนาย
มีละมีที่ตั้งยา
ขมลพันธ์ ขมลพันธ์นะ อันนี้ก็ นามสกุลประกอบทำสีนะครับ ก็ขอ อนุโมทนาโดย ที่ท่าน ได้มาร่วมงานในของวัดศรีสุขของเรานะครับ ก็ขออนุโมทนาโดย เป็นว่าท่าน วัด ท่าน นี้ ไปสอนนะครับ ก็ได้มา มาร่วมงานนะ มาร่วมงานของวัดศรีส้มสุกของเรา ก็หลายปีแล้ว ได้ สร้างพระธาตุ สร้างพระธาตุของเรา เสร็จล่วงไปด้วยดีนะ ก็เดี๋ยวนี้เราก็ได้ ไปที่วิหารนั่นเด้อ ศรัทธาจากวิหารได้ ก็ แล้ว ถวายทาน ศรัทธา ได้ครับ ที่ มาเก้าอี้เนาะ ได้ขึ้นไปแล้ว ได้ทำพิธีก่อน ก็ทำพิธีก่อน ถ้าว่า การที่เราได้กินกันอย่างกันก็ กินที่นี่ได้ครับ กินได้ แต่ว่าการ กินกัน ออกไปเนาะ ก็ในการเนี้ย ในการเนี้ยนะ การเนี้ย ครับ ได้ครับ
ครับ ก็ขออาราธนาพระพุทธเจ้าทุกองค์นะครับ ขอวันนี้ก็ขอสวัสดีทางคณะศรัทธาสาธุชนนะครับ ทางพี่น้องชาววัดศรีส้มสุกทุกท่านนะครับ ก็จะมีพี่น้องหมู่ 5 หมู่ 12 พี่น้องไต ตลอดถึงทางเซียนเสลิมนะครับ คุณเพ็ญศรี สมวงศ์นะครับ ที่มาร่วมกินร่วมตานร่วมทำบุญกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาครับ พี่น้องคณะศรัทธาทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมจิตร่วมใจกันนะครับ ในการทำบุญในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการถวายซุ้มประตูนะครับ ซึ่งเราได้กึ๊ดได้สร้างมานะครับ ก็คนเป๋นเก๊าเป๋นกั๋นก็คุณเสลิม คุณเพ็ญศรีนะครับ เปิ้นก็มาตั้งเก๊าหื้อกับหมู่เฮาคณะศรัทธานะครับ ก็เห็นพ้องต้องกั๋นนะครับ ก็จ้วยกั๋นก่อร่างสร้างแป๋งจ๋นสำเร็จลุล่วงนะครับ ตลอดเถิงก๋านบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ ซึ่งก๋ำแพงวัดแล้วก็ใบเสมาธรรมจักรนะครับ ก็อันนี้ก็ยังบ่แล้วแต่เตื้อนะครับ ก็ติดก๋านติดงานอยู่นะครับ ก็ 99% ละครับ ก็ยังคงค้างอยู่นะครับ ก็คงจะ บูรณะไปเป๋นช่วงเป๋นตอนก่อนนะครับ ปล่อยหื้อมันแล้วป๊นตังต้งตังนานะครับ คณะกรรมการก็จะปรึกษาหารือกั๋นอีกครั้งนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องขอขอบคุณตางปี้น้องทุกท่านนะครับ ตี้มาร่วมก๋านร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ก็คงจะเข้าสู่ในพิธีก๋านนะครับ เดี๋ยวก็อู้นักก็จะเป๋นก๋านรบกวนตางพระสงฆ์พระเจ้าเปิ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณตางปี้น้องทุกท่านนะครับ ตี้มาร่วมกิ๋นร่วมตานกั๋นตรงนี้นะครับ ขอหื้อเป๋นบุญเป๋นกุศลก้ำจุนปี้น้องทุกท่านตวยครับ